ที่ประเทศจอร์เจียอันนี้มีแนวอาบน้ำล้างสารพิษกำจัดพิษจากวัคซีนโควิดนะครับ คือตอนนั้นมีการเรียกว่าบังคับฉีดวัคซีนหลายคนที่ไม่พอใจบอกงั้นไปกดปุ่ม undo ไหมมีไหม ให้สิ่งที่เราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยออกไปนะเป็นการอาบน้ำซึ่งคนที่เผยแพร่สูตรนี้ ก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันนะชื่อแคลรี่มาเดย์นะเป็นอายุรแพทย์จากประเทศจอร์เจีย สิ่งที่เขาบอกในการดีท็อกซ์ด้วยการอาบน้ำเนี่ยสารที่ใช้ก็คือเบกกิ้งโซดาดีเกลือและดินเบนโทไนท์นะครับซึ่งก็อาจจะไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ตอนหลังเนี่ยเขาเพิ่มสูตรเข้าไปอีกใช้สารบอแรกซ์นะ ซึ่งอันตรายนะครับถ้ากินเข้าไปเนี่ยอันตรายซึ่งมาอาบเนี่ยไม่แน่อาจจะมีการระคายเคืองอะไรหรือเปล่านะครับเขาบอกสูตรเนี้ย ล้างสารพิษและรังสีที่เธออ้างว่ามีอยู่ในวัคซีนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ ทางผู้เชี่ยวชาญก็บอกไม่เป็นความจริงนะครับอย่างแองเจล่า ลาสมุสเซนนักไวรัสวิทยาจากประเทศแคนาดาเขาบอกว่าทันทีที่วัคซีนเข้าสู่ร่างกายแล้วการทำงานของวัคซีนจะเริ่มโดยอัตโนมัติไม่มีวิธีใดก็แล้วแต่ที่สามารถนำวัคซีนออกจากร่างกายได้การไปนอนแช่นั้นก็ไม่มีทาง อีกคนหนึ่งเอียนมัสเกรฟนะนักเภสัชวิทยาและพิษวิทยาประเทศออสเตรเลียเขาบอกที่ผ่านมาเขาได้ยินเรื่องการใช้วิธีถอนพิษถอนวัคซีนจากร่างกายเยอะนะทั้งการครอบแก้วนะรวมถึงวิธีนี้ก็มีนะครับ ใช้เครื่องดูดพิษงูนะครับ เหมือนไปดูดตรงที่เราฉีดหรือเปล่านะเขาบอกวิธีการเหล่านี้นอกจากไม่ช่วยแล้วนะยังเป็นอันตรายด้วยนะครับดังนั้นที่เขาอ้างเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับรวมถึงการอาบน้ำแช่เบกกิ้งโซดากับบอแรกซ์เนี่ย ก็อันตรายด้วยเป็นข้ออ้างที่ไม่เป็นจริงเลย